เป็นเขาเรียกว่าเป็นคุณลักษณะที่ดีนะครับเป็นช้างที่เป็นเป็นช้างที่กำลังทำไมนะฮะ ปวดอึนะฮะอ้าวคนเราก็ต้องมีความเปิดเผยเรื่องการถ่ายเทเรื่องธรรมชาตินะฮะเรามาถ่ายไปก็เป็นเรื่องธรรมชาติตรงนี้คือหางช้างเออเออหางช้างแล้วตรงไหนปวดอึรู้ได้ไงครับ
นี่ไงก็หางมันยกไง
หางมันยกออกหางมันยกแล้วมันปวดอึ มีตรงไหนอีกมีตรงไหนอีกนี่ขานี่ขาหลังอันนี้ขาหน้าอ่ะฮะต่อฮะ ไหนหูมันฮะไหนฮะ นี่นี่แหละฮะโอ้แม่เจ้า ทำไมหูมันเป็นพังผืดขนาดนั้นล่ะครับพี่
อ้าวกว่าจะไปถึงด้านหลังคนมันตั้งเยอะตั้งแยะหนังสือพิมพ์ให้ไปได้แผ่นนิดเดียวแล้วดูที่คนต้องกี่คนโอ้
ตกลงนี่มันผิดที่ผมใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรพี่มาถูกทางแล้วนี่หูช้างใช่ไหมนี่นี่หูไหนงวง โอ้โหมีงวงช้างด้วยปรบมือหน่อยครับนี่งวงช้าง ลักษณะงวงแบบนี้ช้างตัวนี้มีความหมายว่าอะไรครับ เป็นช้างตัวเมียครับมา โอ้โหพี่พี่ติ๊กนี่พาช้างพี่ไปได้รอดฝั่งจริงๆนะฮะเยี่ยมมากอ่ะปรบมือกับช้างตัวนี้หนึ่งครับ ช้างตัวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยืนก่อนยังยังไม่ได้ให้คะแนนเลยครับช้างร้อนเหรอครับพี่ผมอนุญาตให้พี่ถอดได้ถึงชุดชั้นในเลยครับพี่ครับพี่ เอาอย่างนี้ฮะช้างตัวที่หนึ่งสรุปว่ามันเป็นช้างที่มีหางชิโดเดไปทางข้างหลังนะครับหางตรงแนวเลยแสดงว่ามันกำลังปวดอึอยู่นะครับแล้วก็งวงลักษณะแบบเมื่อกี้นี้แสดงว่าเป็นช้างตัวเมียนะครับมีหูเป็นพังผืดเล็กน้อยนะฮะมาดูช้างตัวที่สองโอ้คุณเป็นคนญี่ปุ่นเลยครับสังเกตจากชื่ออ๋อไม่ใช่นี่เป็นสัญลักษณ์คุณชื่ออะไรครับ
ตู่ครับ
คุณตู่ใช่ไหมครับนั่งรถคันที่ห้าเป็นตัวแทนของกลุ่มสองปรบมือหน่อย เอาล่ะคุณตู่หลังจากที่คุณพินิจพิเคราะห์อยู่นาน ช้างของคุณเนี่ยมันเป็นช้างมีลักษณะไหนบ้างครับ ตรงไหนมันคืออะไรบ้าง นี่ชูเลยชูสูงดูนะครับจับตาดูไม่ธรรมดา ตรงไหนคืองวง ถ้าผมโดนในงวงจะหลุดติดมือมาไหมนะเนี่ย นี่นี่นี่งวงมันใช่ไหมครับโอ้โหงวงมันฮะมันเป็นงวงที่มีความสง่าหรือเปล่าวะเนี่ย อ่ะสง่างามมั้งโอเคนะครับตรงไหนอีกเป็นอะไร อะไรนะ
จู่ช้าง
จูช้างครับ ผมมันไม่สงสารอะไรสงสารทีมนู้นอุ้ยตายแล้วช้างขี้ก็เล่นไปแล้วจูช้างก็เล่นไปแล้วแล้วเราจะไปยังไงต่อ จูช้างใช่ไหมครับพี่ ดูลักษณะของจูมันเนี่ยช้างนี่อายุกี่ปีครับพี่ จูลักษณะนี้มันอายุเท่าไหร่ครับ
สองขวบ
สองขวบ พี่เปรียบเทียบกับจูพี่เอ้ยไม่ใช่ เอาหมายถึงว่าเปรียบเทียบกับจูที่พี่เคยเห็นอะไรอย่างนี้อะไรประมาณนั้นอ่ะถือไว้อันนี้คือข้างหลังอันนี้คืออะไรครับพี่ อันไหนนะ นี่หางเลยครับพี่ ทำไมเมื่อกี้เขาหางชี้เขาหมายถึงช้างตัวเมียเออไม่ใช่เขาหมายถึงช้างปวดอึเออและที่และที่ช้างช้างมันตกนี่หมายถึงอะไรครับ
เสร็จแล้วครับเสร็จ
ช้างขี้เสร็จแล้วครับ เรื่องราวยังคงดำเนินต่อไปไม่มีการยอมแพ้กันเลยทีเดียวนะครับ ผ่านช้างตัวที่สองปรบมือครับปรบมือครับ สวัสดีครับ น้องชื่ออะไรครับ
ครับ
น้องแฮกใช่ไหมครับน้องแฮกครับนะฮะน้องแฮกวันนี้เนี่ยมารับหน้าที่เลยทีเดียวอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
สิบห้า
สิบห้าเห็นไหมครับเป็นผู้นำของพญาไทยได้ปรบมือที่พี่ให้เวลาหนูเตรียมตัวอ่ะนำเสนอลูกช้างของหนูเนี่ยมันมีลักษณะเป็นไงครับ
อ้วนท้วมสมบูรณ์
อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับมา ผมแกล้งถามคำถามยากๆขึ้นมาหน่อยช้างอ้วนๆเนี่ยมันมีความหมายสื่อถึงอะไรครับ
แข็งแรง
ความแข็งแรงความ
สมบูรณ์
สมบูรณ์ของพญาไทยครับมา ดีมากลักษณะมันประกอบด้วยอะไรบ้าง นี่ลักษณะการถือเหมือนอ่านหนังสือพิมพ์ตอนขี้นะครับ แต่ผมก็ดูแล้วมันน่าจะมีความหมายอะไรซ่อนเร้นอยู่เออมันเป็น hidden agenda อยู่นิดนึงตรงไหนมันเป็นอะไรยังไงครับ
อันนี้เป็นงวง
ตรงไหนเป็นงวงอ่าตาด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 า ตรงไหนมันเป็นงวงกูละงง ตรงไหนมันเป็นงวงครับ ไหนไหน อ๋อนี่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  เอาละเอาละเขาเริ่มไม่เหมือนคนอื่นนะครับพี่ผู้หญิงสองท่านเนี่ยพี่ติ๊กกับพี่ตู่เนี่ย พี่ติ๊กตู่เขาเริ่มจากการที่หางช้างมันชี้เด่ไปทางโน้น นะครับขี้เสร็จแล้วบ้างขี้อยู่บ้างแต่นี่เขาเริ่มจากงวงนี้นะว่าหน้ามันชี้มาทางนี้นะครับ นี่คืองวงใช่ไหมครับลูก ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่สนใจครับผมเดินมากเดินหน้าต่อชีวิตต้องเดินต่อคุณเริ่มจากงวงแล้วมันต้องไปให้ได้ครับนี่งวงนะต่อนี่เลยครับ นี่ตรงนี้ ปากมันโอ้โหปากมันเลยครับสงสารนะถ้าการเป็นร้อนใน หรือไม่เป็นช้างเป็นป่านกจอกนี่อะไรฮะ ขาขานะนี่ฮะ ขาหน้าขวาอันนี้ ขาหน้าซ้าย อันนี้อะไรครับ
ขาหลังขวา
ขาหลังขวาอันนี้ ขาหลังซ้าย เชื่อหรือไม่คุณเชื่อหรือไม่ครับอับดุลเอ้ย อับดุลเอ้ย อับดุลเอ้ยถามอะไรตอบได้ ถามอะไรตอบได้ ถามหญิงตอบ ถามหญิงตอบชายเลยเหรอ ถามหญิงตอบหญิงถามชายตอบชายโอเคอับดุลเอ้ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเด็กคนนี้อายุสิบห้าปีแต่มีพรสวรรค์ถามอะไรตอบได้ถามตรงนี้นี่คืออะไร งวงงวงครับนี่คืออะไร ขาอันแรกคือ
ขาซ้ายขาขาหน้าซ้าย
ขาหน้าซ้ายอาจจะตอบไม่เหมือนตอนแรกตอนแรกนะครับไม่เป็นไรอนุโลมไปอันแรกคือขาหน้าซ้ายอันต่อมา
ขาหน้าขวา
ขาหน้าขวาอันถัดไป
ขาหลังซ้าย
ขาหลังซ้ายอันถัดมาอีก
ขาหลังขวา
ขาหลังขวาเอาละครับเริ่มลัดเลาะมาผ่านตรงเวิ้งนี้ อี work นี่มันคือ work อะไรครับ มันคือรูทวารนั่นเอง หรืออีกในหนึ่งมันคือรูตุ๊ดนั่นเอง เป็นยังไงล่ะทั้งสองท่านอาจจะเข้าห้องน้ำไปแล้ว อาจจะมองแค่อากับกิริยาของหางที่ชี้โดดเด่นหรือหางตกแต่นี่เขามองลึกเข้าไปถึงรูทวารเลยทีเดียว เป็นช้างที่มีการตรวจสอบคุณลักษณะกันแล้วทุกทุกทุกประการปกติเราจะเคยได้ยินแบบช้างเผือกหางต้องได้รูปได้ลักษณ์งายาวโดดเด่นเป็นสง่าลืมไปนะครับว่าถ้าเราจะมีช้างตัวที่เป็นมงคลในชีวิตควรจะดูที่รูทวารเขา รูทวารของช้างจะต้องโค้งรับกับขา แล้วก็ทำมุมอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นทวารที่สามารถจะไหลพรวดพราดออกมา โดยไม่มีเสียงเล็ดลอดพูดป้านให้เรารำคาญใจเขาเรียกว่าเป็นรูทวารที่แบบถ่ายคล่องอะไรอย่างนี้เหมือนพญาไทต้องมีความเขาเรียกว่าเป็นผู้นำต้องรู้จักความคล่องตัวอย่าไปทำอะไรให้เขาอึดอัดต้องรู้จักการระบายอย่างคล่องๆอ่ะโอเค รูทวารผ่านไปคุณพี่ไม่ไม่ไม่ไปข้องแวะเพราะว่าพี่เหม็นรูทวารเหลือเกิน และที่คุณน้องพยายามจะหนีบอยู่นี่มันคืออะไรครับ
หางครับ
หาง คนแรกพี่พี่เขาบอกว่าหางเขาชี้โดดเด่มันหมายถึงมันกำลังปวดอึพี่ท่านสองเนี่ยหางมันชี้ตกลงไปคือหางที่มันอึเสร็จแล้วส่วนหางคุณน้องเนี่ยมันหงิกหงิกงองอโค้งโค้งแบบนี้เนี่ยอาการนี้มันคือช้างทำไมครับ
กั้น
เป็นช้างที่กำลัง อั้นอึไว้ ปรบมือให้กับความคิดสร้างสรรค์ของเขาสักหน่อยครับ เห็นไหมล่ะครับ ในทางตันมีทางออก ถ้าไม่มีทางออกให้ออกทาง ออกทางเข้า ถูกไหมครับเรามีทางเข้ามีทางออกทุกปัญหามีทางออกถ้าไม่มีทางออกให้ออกทางเข้า ให้เกาะเรื่องราวของการอึการเข้าส้วมการเข้าห้องน้ำไปนี่คือหางมีอะไรจะนำเสนอพี่ว่าหางช้างของเราเนี่ยมันมีอะไรที่จะฆ่าช้างสองสองตัวนั้นพิเศษกว่าเขาตรงไหนบ้างไหมครับ
ช้างใหญ่เหยียบช้างเล็ก
ช้างใหญ่เหยียบช้างเล็กครับปรบมือครับอ๋อ ว่ากันในเรื่องขนาดว่ากันในเรื่องขนาดโอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับของเราเด่นยังไงมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับไม่มีนะครับ พี่ติ๊กมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับไม่มีผมโหวตนะฮะทำการปิดโหวตนะฮะปิดโหวตนะครับชูผลงานครับชูผลงานครับเราจะทำการโหวตด้วยเสียงปรบมือว่าคุณชอบช้างที่เกิดขึ้นจากทีมไหนมากที่สุดนะครับเออพี่ครับจะชูช้างทีพี่รู้สึกจะวุ่นวายของเพื่อนเลยครับผมขออนุญาตจะเพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงพี่ที่อาจจะนำเสนอยังไม่โดนใจหรือว่าถูกจุดนะฮะ แต่หนาวครับพี่ผมกอดให้แล้วกันครับ คนนี้เขา present ช้างกันนะครับพี่พี่ยืนหนาวหนาวอยู่นะครับอ่าไม่เป็นไรครับผมจะรีบไปนะครับอ่ะมาดูกันนะครับช้างตัวแรก ช้างตัวเมียหางชี้แดงมันกำลังปวดท้องขี้ ช้างตัวนี้ใครชอบขอเสียงปรบมือครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกคะแนนเสียงนะครับมาถึงคุณตู่นะครับเขาดูไม่มั่นใจเลยแต่เขาหารู้ไหมว่าผลงานช้างเขาช่างโดดเด่นเหลือเกินผมลืมถามไปจุดหนึ่งครับที่รูตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากพี่เขินหรือว่ามันยังไง
ตา
มันคือลูกตาของช้าง เป็นช้างที่มีวิสัยทัศน์ครับแหมเห็นไหมฮะจะปวดท้องโคงต้องขี้ถ้าเกิดไม่มีลูกตาเดินชนฝาเป็นไงครับช้างหัวปูดหัวโนก่อนจะไปขี้ขี้ไม่ทันแต่ว่านี่มีลูกตาสามารถไปขี้ได้ถูกทางใช่ไหมโอเคเรามาโหวตให้กันนะครับใครชอบช้างตัวนี้ที่ขี้เสร็จแล้วและหางตกช้างตัวนี้ของทีมสองคุณตู่ปรบมือ โอ้โหสุดยอดสุดยอดเอาละครับ โอ้คุณแม่มีเพิ่มเติมนะครับมีเพิ่มเติมนะฮะ มีเพิ่มเติมไหมฮะมีเพิ่มเติมเกี่ยวกับช้าง เอาไหมเอาไหมเพิ่มเติมผมเชื่อว่าผู้นำต้องมีความเพิ่มเติมครับผู้นำอาจจะมีอะไรแบบนี้หน่อยจำไว้นะครับทุกเรื่องราวเราประชุมกันอย่าได้ซีเรียสครับบางคนเนี่ยเขาอาจจะมีความคิดแวบหนึ่งขึ้นมาเกิดขึ้นในเมื่อมติที่ประชุมกำลังจะจบแล้วเคยไหมฮะแบบเหมือนกับประชุมอะไรสักอย่างนึงจบเรียบร้อยแล้วเกือบจะจบแล้วแต่มีคนหนึ่งยกมือ บางคนนะฮะไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วต้องประชุมกันแล้ว ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วอย่าเสนอเพิ่มเติมเลยแต่ไม่ได้นะฮะการเป็นผู้นำต้องมีความเป็นประชาธิปไตยฮะทุกเรื่องนั้นสำคัญฮะคุณพี่อยากจะเพิ่มเติมอะไรฮะ ผมปูไปตั้งนานสรุปว่าแกไม่ได้เพิ่มเติมอะไรนะฮะขอบคุณมากครับหมายถึงอุตส่าห์อ่ะไม่เป็นไรฮะแต่ไม่มีปัญหาครับผมกลับมาที่ช้างตัวนี้ครับคุณสมบัติของช้างตัวนี้คือตัวใหญ่อุดมสมบูรณ์ช้างใหญ่ไล่ช้างเล็ก อ่ะ พูดเร็วๆให้พี่ฟังสักประมาณ เอ่อสิบครั้ง ช้างใหญ่ไล่ช้างเล็กช้างใหญ่ไล่ช้างเล็กช้างใหญ่ไล่ช้างเล็ก เพื่อจะเสริมให้ช้างมันดูแบบมันเข้มข้นมากขึ้นเป็นตัวนะลูกนะ ถ้าพร้อมแล้วฟังนะครับเสริมข้อนี้เขาเรียกว่าคุณสมบัติที่สำคัญมากของช้างตัวนี้คือช้างใหญ่ไล่ช้างเล็กฟังชัดๆเน้นๆสิบครั้งจากน้องแฮกรวดเร็วแม่นยำเที่ยงตรงโอเคถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
ช้างใหญ่
ช้างไหลอะไรเราช้างใหญ่
ช้างใหญ่ช้างใหญ่ไล่ช้างใหญ่
เริ่ม ช้างเล็กเอาใหม่ลูกเริ่ม
ช้างใหญ่ไล่ช้างเล็กช้างใหญ่ไล่ช้าง
ไม่ได้เรื่องเลย พี่อุตส่าห์นึกขึ้นมาขนาดนี้มันทำคะแนนได้ดูดูดูพี่จวงพี่จวงดูคนเดียวปรบมือครับพี่จวงครับดูครับพี่จวงลองพูดดูดูพี่ปรบมือพี่จวงหน่อยปรบมือหน่อยดูตัวอย่างเราไม่เป็นเด็กดูพี่คนนี้นี่เห็นไหมสองคนนี้เขาแบบเป็นผู้ใหญ่อาบน้ำมาก่อนมันจะพูดยากอะไรช้างใหญ่ไล่ช้างเล็กมันจะไม่ยากเย็นอะไรปะโถเอ้ยอ่ะแม่เชิญครับ
พูดว่าไงอ่ะ
ช้างใหญ่ไล่ช้างเล็ก
ช้างใหญ่ไล่ช้างเล็ก
อ่ะ
ช้างเล็กนอนหลับช้างใหญ่กระทืบตาย
โอ้ท่าทางจะเป็นมากเลยเนี่ย ท่าทางแกจะน่ากลัวจริงเลยเนี่ย ถ ครชอบช้างตัวนี้เขาเลือกดีกว่านะฮะปรบมือครับปรบมือ โอเคผมกะแล้ว พอแล้ว ผมกะแล้วว่าจะต้องเป็นอย่างนี้เอาปรบมือกับช้างทั้งสามท่านแล้วก็ผู้ที่ present หน่อยครับรับรางวัลหมดเลยเอาอย่างนี้ ผมมีข่าวดีมาบอกว่าผมเตรียมรางวัลให้กับทุกท่านช้างของตัวเอง แกทำใจไม่ได้ แกถึงขนาดโซเซหันไปแวะทีมสองทีมสามบ้างทำใจไม่ถูกขาสั่นไปหมด เพราะแกเห็นสภาพช้างแล้วแกไม่น่ารอด แต่เมื่อถึงเวลาที่สุดของที่สุดแล้วเนี่ยพี่พี่พี่ติ๊กเนี่ยก็สามารถที่จะ ใช้มันสมองความคิดประกอบกับความสวยและรูปร่างอันเพียวของแก พาช้างของแกเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตนั้นไปได้ด้วยการนำเสนออย่างถูกต้อง ดึงจุดดีดึงจุดเด่นออกมานำเสนอและนำเสนอได้ดียอดเยี่ยมด้วยเห็นไหมครับทุกทีมทำได้อาจจะไม่ได้เป็นคนที่พูดเก่งมาก่อนแต่เมื่อถึงที่สุด ผมจะบอกว่าสรุปได้ว่า ด้วยบทบาทและหน้าที่ที่เขามอบให้เราว่าผู้นำด้วยคำคำนี้แหละครับเมื่อเขาให้เรามาแล้วเราต้องทำให้อย่างสมบูรณ์และอย่าไปคิดว่าปัญหา